สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูเป็นรถ Nissan Sylphy นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก SV ปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วเดี๋ยวผมพามาเทียบด้วยเพราะมีลูกค้าทักเข้ามาเยอะนะครับ ว่าตัว V กับ SV เนี่ยแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคันที่เรามาดูนี่เป็นตัว SV เดี๋ยวผมจะมาเทียบสเปคให้ดูนะครับ ว่าข้อแตกต่างระหว่าง V กับ SV เนี่ยเป็นยังไงอ่ะมาเริ่มดูจากด้านหน้ากันก่อนในส่วนของโคมไฟเนี่ยจะมีในส่วนของเอ่อ daylight นะครับมาให้เนี่ยจะมีเหมือนกัน ในส่วนสปอตไลท์นี่ก็มีเหมือนกัน คือภายนอกเนี่ยดูแทบไม่แตกต่างเลยนะครับ ทั้งชุด part ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมด จะแตกต่างเนี่ยภายนอกที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแม็กอ่ะเนี่ยไฟข้างในกระจกมองหลังก็มีมาให้เหมือนกันครับ เนี่ยจะแตกต่างกันตรงลายแม็กเนาะ แต่เป็นแม็กขอบ สิบหก มาให้เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่ลายแม็กอาจจะผมขึ้นรูปเทียบให้ดู ครับ คันนี้สีขาวสวยเลยครับ คันนี้เดิมๆมาแล้วก็ด้านนอกอีกจุดหนึ่งก็คือเนี่ยจะมีโลโก้ SV มาให้ครับ ด้านนอกเนี่ยที่ข้อแตกต่างก็จะมีแค่สองจุดตรงนี้ครับผม ก็คือในส่วนของลายแม็ก แล้วก็ในส่วนของโลโก้ SV ตัวออปชันเนี่ยอย่างเนี้ยรีโมทเปิดด้วยฝาอ่า ฝาท้ายเปิดด้วยรีโมทเนี่ยมีเหมือนกันนะครับอ่ามาดูกันในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเออตัวสปอยเลอร์นี่มีเหมือนกันนะครับ สปอยเลอร์ท้ายพร้อมไฟเบรกเนี่ยตัว V กับ SV มีเหมือนกันมาให้นะครับ อ่ะมาดูด้านในกัน ของ Sylphy เนี่ยห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเขานี่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ยให้ดู ค่อนข้างลึกครับแล้วก็กว้างเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีในช่องของสำหรับห้องโดยสารนะครับสามารถเปิดทะลุมาหยิบของได้นะครับสามารถเปิดจากห้องโดยสารด้านในมาได้ครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู แนวตะเข็บฝากระโปรงเนี่ยเนี่ยแนวซิลิโคนเดิมเลยนะครับจากโรงงานนะครับรถไม่ได้มีการชนหรือทำสีเนี่ยรูเดิมเลยนะครับ คันนี้สภาพเดิมๆจริงนะครับเนี่ยแนวเม็ดอาร์นะครับแก้มข้างก็เหมือนเดิมทั้งซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวา อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าเข้ามาดูด้านในเนี่ย ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยสีภายในคือถ้าเป็นตัว SV อะครับเนี่ยภายในเนี่ยจะเป็นสีดำออกแนวสปอร์ตนะครับ เนี่ยภายในจะเป็นหนังดำ นี่คันนี้นี่สภาพสวยเดิมๆป้ายแดงมาเลยครับเนี่ย เบาะนี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์แอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีมาให้เหมือนกันนะครับตัว V ก็มีให้เหมือนกัน ครับ ถ้าภายในเนี่ยที่เด่นๆเลยจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของสีภายใน เนี่ยผมขึ้นรูปเทียบให้ดูนะครับจะเป็น สีเบจ ถ้าเป็นตัว V แล้วก็จะเป็นในส่วนของแผงข้างนะครับถ้าเป็นตัว V ก็จะเป็นลายไม้ SV เนี่ยจะเป็นลายเอ่อเคปล่าสีบอลเงินมาให้นะครับ ส่วนออปชันต่างๆเนี่ยอย่างกระจกหูช้างเนี่ยกระจกมองหลังเนี่ยพับด้วยไฟฟ้าตั้งได้ออโต้อะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันนะครับระบบป้องกันการลื่นไถลเนี่ยมีมาให้เหมือนกัน อาจจะผมให้ดูสภาพของคันนี้ก่อน เนี่ย สภาพสวยนะครับอันนี้ เบาะคนนั่งไอ้เบาะคนขับนะครับ ก็เนี่ยปีกเบาะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยยับรอยย่นอะไร เบาะเป็นเบาะ manual มาให้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้าโอ้คันนี้ โฟมกันรอยยังอยู่เลยครับอ่ะเดี๋ยวพามาดู เอ่อมี push start อ่าระบบ push start กุญแจ keyless เนี่ยมีมาให้เหมือนกันครับ option เดียวกัน ครับคันนี้ไมล์ที่เรามารีวิวนี่ไมล์แค่ สามหมื่นหนึ่ง เองนะครับ อ่ะมาดูกันแอร์ระบบ auto อุณหภูมิแยกซ้ายขวามีให้เหมือนกันครับ ระบบ multifunction ตรงพวงมาลัยเหมือนกันนะครับจะแตกต่างอีกจุดหนึ่งคือในส่วนของวิทยุ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูคือ ถ้าเป็นตัว V เนี่ยจะเป็นวิทยุ manual ธรรมดา ถ้าเป็นตัว SV เนี่ยจะเป็น วิทยุแบบจอสัมผัสนะครับของ Kenwood มาให้ แล้วก็มีในส่วนของ กล้องมองหลังมาให้ด้วย คือลูกค้าบางท่านเนี่ยชอบตัว V ว่าชอบภายในสีเบจลายไม้เนี่ยครับก็สามารถอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับ มีตามร้านเครื่องเสียงทั่วไปมีอยู่ ระบบความปลอดภัยเนี่ยถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนี่ย เหมือนกันนะครับ มีมาให้เหมือนกัน ก็จุดแตกต่างก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ครับ จะมีในส่วนภายนอกก็อาจเป็นแม็ก ภายในก็สีภายในนะครับ แล้วก็วิทยุ แล้วก็เนี่ยแผงคอนโซลกลางอย่างนี้จะเป็นลายเคฟล่าสีบรอนซ์เงินนะครับ ถ้าเป็นตัว V ก็เป็นลายไม้เนาะ ครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลางก็มีให้อีก หนึ่ง จุด ทั้งสายเสียบ ยู เอส บี ด้วย อ่ะเนี่ยครับ ข้อแตกต่างก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ ที่ผมแจ้งให้ทราบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาคันนี้ให้ทราบกัน อ่ามาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแนวฝากระโปรงก่อนเนอะทั้งข้างหลังเราดูไปแล้วข้างหน้านี่ก็แนวยางซิลิโคนแนวซิลิโคนเดิมนะครับรถไม่มีการชนนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ก็อยู่ครบอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย ฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะครับ ไม่มีรอยขันเลย ครับ แก้มข้างก็เดิมๆตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับเหมือนกันเลยตัวเครื่องยนต์เดียวกัน ระบบช่วงล่างระบบความปลอดภัยเหมือนกันนะครับเนี่ยให้ดูเครื่องยนต์นี่เครื่องแห้งๆครับเดิมๆไม่มีรอยน้ำมันรอยคราบสกปรกนะครับ คันนี้ ครับ เครื่องยนต์สเปคเนี่ยเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรเนี่ยสเปคเดียวกันเลยครับทั้งตัว V ตัว SV ครับ เป็นไงครับคันนี้อ่ะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์ซิลฟี่นะครับตัว SV นะ หนึ่งจุดหก SV คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ ไมล์แค่ สามหมื่น เองยังมี warranty ป้ายแดงเหลืออยู่นะครับผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถยนต์มือสองเนี่ยสามารถกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับหรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ